ธรรมจังหวัดยโสธรด้วยรวมไปถึง
ที่เวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน นายศรีศรีพุทธรินทร์นายอำเภอมหาชนะชัยกล่าวว่างานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกมีความเป็นมาตามประวัติพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกส่วนที่ว่าด้วยพระสุตตันตปิฎกบทปรินิพพานสูตรกล่าวว่าดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเวลาที่ดอกมณฑารพจะบานและร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่เหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจาตุรงคสันนิบาตและทรงแสดงธรรมจักรกัมปวัตนสูตรสำหรับชาวอำเภอมหาชนะชัยได้มีการนำข้าวตอกมาร้อยเป็นสายยาวๆแล้วประกอบการเป็นมาลัยข้าวตอกรูปแบบต่างๆอย่างสวยงามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปีและต่อมามีการพัฒนาไปสู่การประกวดมาลัยข้าวตอกขนาดใหญ่ประกอบกับขบวนนางรำและขบวนแห่ที่ตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามจนกลายเป็นงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร และถือว่าเป็นการจัดงานแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายจังหวัดในประเทศไทยประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกที่สอง และเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอมหาชนะชัยโดยการอนุญาตของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรจึงได้กำหนดจัดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงวันเดียวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและพัฒนางานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้กับเยาวชนรุ่นหลังเพื่อส่งเสริมและเชื่อมโยงงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกไปสู่การท่องเที่ยวจังหวัดยโสธรและการท่องเที่ยวในภูมิภาคเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนเพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สำหรับผลการประกวดมาลัยข้าวตอกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ประเภทสายฝน รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ชุมชนคุ้มฝั่งแดง พัฒนาหมู่ที่สาม รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง โรงเรียนผ่องแผ้วศึกษาปัญญานุสรณ์ รองชนะเลิศอันดับที่สอง องค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าหยาด ประเภทมัดข้อ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลพระเสา รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ชุมชนหมู่ที่เก้า รองชนะเลิศอันดับที่สอง ชุมชนคุ้มวัดหอกล่องหมู่ที่สี่